สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับบอสอีสานพาเลาะอีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิมาอัปเดต ปิ๊บข้าง2ใบนี้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปิ๊บข้าง35ลิตรนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้เป็น35ลิตรนะครับ สภาพใหม่กริบนะครับผม เพิ่งได้มานะครับ เบิ่งรอบๆกัน ก็คือโตใหญ่แรงนะครับ พี่เสกผมตอนนี้ ในเบิ่งรอบๆคันซะก่อนนะครับ จั่งไปเจาะลึกรายละเอียดนะครับ อันนี้สิเป็นทางข้าง เบิ่งด้านหน้านี่ก็ ใหญ่บึกบึนแรงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งทางหลังนี่ว่า Transformer ว่าซั่นว่า นี่นะครับ แร็กนี่ผม modify ใหม่อีกนะครับ เพราะว่า มันใส่ บ่ได้นะครับ ตอนแรกมัน สิมีเหล็ก ออกมาประมาณนี้นะครับ สิเป็นเหล็ก ตัว U ออกมาประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวสิถอดกล่องท้ายให้เบิ่ง ว่าแร็กผม modify จั่งใดนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน นี่นะครับ ผมก็สิมาถอดให้เบิ่งนะครับ ถอดกล่องนี่ก็สิ แค่นี้นะครับ แล้วก็ยกออกเลยนะครับ นี่นะครับ สิเป็นตัวล็อก4จุดนะครับ แต่ตอนนี้ผม modify ใส่แค่3จุดนะครับ3จุดล็อก ล็อกล่าง2ตัวแล้วก็ ล็อกบนตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เรา ใส่เป็นตัวนี้ยึดล็อกอยู่แล้วนะครับผม ถอดง่ายๆคือกันครับ ทั้งสองทางเลยนะครับ เดี๋ยวทางนี้ก็ ถอดคือกันนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ถอดง่ายคือกันครับ แค่เรากดปลดล็อกครับ แล้วก็ยกออกครับผม แค่นี้ครับ เดี๋ยวสิเจาะลึกรายละเอียดข้างในให้เบิ่ง ครับนี่นะครับ ที่ผม modify ใหม่นะครับ ก็คือ ผมตัดตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันสิใส่ตรงนี้บ่ได้เลยนะครับ ผมก็สิ ตัดออก modify เชื่อมใหม่นะครับ นี่ ตัวนี้เชื่อมใหม่ ตัวเหล็กยื่นออกมานี่ครับ ผมก็เชื่อม modify ใหม่นะครับ เพื่อที่ เจาะรูนะครับ เจาะรูยึดน็อต ใส่ตัว ล็อกกล่องนะครับผม มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็คือกันนะครับ นี่ฝั่งนี้ผมก็ได้ทำการต่อเหล็กยึดน็อตคือกันนะครับ ต่อเหล็กออกมา อันนี้ผมก็เชื่อม modify ใหม่เบิดนะครับ นี่เลย อันนี้รถผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ระยะทางที่ใส่กล่องแล้วขี่มาอยู่ประมาณ500กว่าโลนะครับ เดี๋ยวจะเปิดหน้าจอให้เบิ่ง นี่นะครับ เป็นทริปที่ผมขี่มา550โลนะครับ อันนี้คือทริปนะครับนี่550โล มาเบิ่งกันว่า นี่นะครับ อันนี้เป็นไมล์ผมก็คือ 33,600 3,368 กิโลนะครับผม ทริปก็อยู่ที่550โลนะครับ ก็หลายคนนะครับเพิ่นก็ถามมาว่า จากขี่มาแล้วมันส่ายบ่นะครับ ที่ผมขี่มานี่หน้าบ่ส่ายนะครับ หน้ารถบ่ส่ายนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ เหมือนกับเรานะครับขี่รถซ้อนสองนะครับผม นี่นะครับก็กล่องก็สิเปื้อนๆแหน่นะครับ เพราะว่าลุยฝนมานะครับเมื่อวานนี้ ลุยฝนจากทางออกบ้านครับ จากหนองบัวลำภูเราล่ะ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ อยากขอเบิ่งไฟสปอตไลท์นะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับผมก็สิลงให้เบิ่งนะครับ เลยครับผม ไฟตัวนี้ผมใช้เป็นไฟ2สเต็ปนะครับ ไฟเหลืองนี่คือต่ำนะครับ ไฟขาวนี่คือไฟสูงนะครับผม นี่เลย เดี๋ยว EP หน้าผมก็สิมารีวิวนะครับ ให้พี่เพิ่นเบิ่งหลักการการเดินไฟของผมเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งกล่องข้างให้พี่น้องเราเบิ่งก่อนนะครับ กล่องข้างนี่ก็มี inner ในพร้อมนะครับ inner ข้างในประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าสวยงามในระดับหนึ่งนะครับผม แข็งแรงทนทาน นี่นะครับ เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ มีอะไรที่ผม เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านนำนะครับผม บางคนที่อยู่ในกลุ่ม รถเล็กทัวริ่งนะครับก็สิ เห็นแล้วนะครับว่าผม เฮ็ดมาจั่งใดนะครับผม ผมก็ได้ <laughs> วางใส่ นี่นะครับไปก็มีรอยจากการนั้น ที่ผมสับเพลาเองนะครับ สับเพลาเอง สับเพลาโดยการที่ว่า ยกกล่องขึ้นแล้ว บ่เอาผ้ารองนะครับมันก็เลยเป็นรอยประมาณนี้ นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจกล่องนะครับผมก็ ขายอยู่เด้อครับ กล่องใบนี้ ผมว่าสิ ขยับให้มันน้อยลงประมาณสัก20ลิตร หรือ25ลิตรประมาณนี้นะครับเพราะว่ากล่องตัวนี้ มัน35ลิตรนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการใส่กันเลยครับผม วิธีการใส่ก็ ใส่อันวนกลับคือเก่านะครับเดี๋ยวใส่ให้เบิ่งครับผม นี่นะครับวิธีการใส่ก็ มันสิมีร่องอยู่นะครับเราก็ ใส่ลงไปเลยสวมลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ล็อกไว้เลยนะครับ นี่เลย ลืมบอกไปนะครับ สำหรับคนที่อยากรู้ว่ามัน คือล็อกอยู่นะครับนี่ครับมันเป็น ซอร่องลงนะครับ เพื่อสิให้ล็อกกับ ตัวยึดกล่องนะครับนี่ มันสิซอร่องลงนะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับผม สั่งจาก Shopee นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ สภาพสวยแรงนะครับผม นี่นะครับ มันสิมา ล็อกนะครับ ล็อกกับตัวนี้เฮานะครับนี่ ตัวนี้ก็หนาประมาณ 3-4 มิลนะครับนี่ ตัวล็อกนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคนที่อยาก เจาะลึกเกี่ยวกับ การติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมาใส่ข้างที่สองกันเลยนะครับ ข้างที่สองก็ใส่คือเก่าครับผม ใส่จากด้านล่างก่อน นี่เด้อ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับนี่นะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้ว รูปทรงนะครับ เบิ่งจากมุมด้านหลังนะครับ งามขนาดนะครับผม แต่มันอยากกว้างไปนิดนึงนะครับ มันต้องลดระยะนี้ลงไปอีกนิด แล้วก็ย่อปิ๊บลงมานะครับผม ถึงสิเข้ากับช่วงกระจกรถนะครับ ตัวนี้มันยังกว้างออกมาอยู่ ผมต้องไปแก้ใหม่นะครับ เพราะว่า ผมว่ากะว่าจะขายกล่องนะครับ ขายกล่องซะก่อน จั่งไปเฮ็ดใหม่นะครับ เฮ็ดใหม่โม่ใหม่ เมื่อวานผมก็ขนของมาเต็มเลยนะครับ เต็มนี่ แล้วก็เต็มสองกระเป๋าเลยนะครับ นี่นะครับ คร่าวๆนะครับผม มื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หาเฮ็ดเวียกก่อนเนาะครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นผมสิมารีวิววิธีการติดตั้งนะครับ ไฟสปอตไลท์ให้พี่ๆเพิ่นเบิ่งนะครับผม มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ